รถเบนซ์คันนี้สมัยออกป้ายแดงเนี่ย2,990,000 บาท วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือ 199,999 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้ผมให้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เบนซ์โพนพิสัย 888 ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes Benz และวันนี้ผมก็อยู่กับ Mercedes Benz W210 คันนี้เป็น e230 นะครับ เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับ เอามาฝากขายแล้วก็เล่มก็พร้อมโอนนะครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่น 199,999 บาทเท่านั้นเอง รถคันนี้ทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คันนี้เจ้าของได้โอเวอร์ฮอนเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่วม 60,000 กว่าบาท แล้วก็มีการ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายใหม่หมดเลยนะครับ ภายในเนี่ยเบาะหนังเบนซ์ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีการเคลือบแก้วคันนี้มาเรียบร้อยแล้ว ยางใหม่แม็กใหม่ อะไรที่บกพร่องเนี่ยเจ้าของรถได้มีการบำรุงรักษามาค่อนข้างดีเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีการบำรุงรักษามาทุกระยะนะครับ อะไรที่บกพร่องเนี่ยเอาง่ายๆว่าทั้งคันคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยเฉพาะแม็กกับยางก็คุ้มราคาแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแก้วนะครับ สีแดงออกเลือดนกนะครับ คันนี้โดยรวมเนี่ยผมมองว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ผมตีให้สัก 80-90% ขึ้นไปนะครับ ให้พร้อมป้ายทะเบียนสวยเลยนะครับ คันนี้จะเป็นตัว Elegant นะครับ Elegant แท้ตัวท็อปนะครับเบาะปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับรอบคันก็จะมีคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันประตูนะครับกันรอยประตู เวลาเปิดปิดทั้ง4ด้านนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ ที่กำลังหารุ่นนี้นะครับ ถ้ามาแล้วผิดหวังเนี่ยผมให้ค่าน้ำมันกลับบ้าน 5,000 บาทสำหรับถ้ามาแล้วผิดหวังนะครับ ผมรายงานไม่ตรงอย่างเงี้ยนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตั้งราคาที่หน้าร้านไว้ที่ 239,000 บาทนะครับ 237,000 บาทนะครับ นี่ก็จัดโปรโมชั่นนะครับ 2 วันเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็รีบจองได้เลยนะครับ เราบริการส่งนะครับ เก็บเงินหน้าบ้านทุกจังหวัดนะครับ ไม่ต้องมาให้เสียเวลานะครับ ถ้าเราส่งไปแล้วรถไม่ดีนะครับตีรถกลับเราให้ค่าน้ำมัน เราให้ค่าเสียเวลาท่านไปด้วยนะครับคันนี้อันนี้ยางใหม่มากเลยนะครับแม็กใหม่แม็กสวยๆเลยนะครับ ยางดอกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ คันนี้ได้ความเดิมบางทุกจุดเลยนะครับ นี่ก็เวลาเปิดประตูจะมีไฟนะฮะภายในสะอาดมากครับ จุดบกพร่องไม่มีเลยคันนี้ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าคันนี้น่าจะ 80-90% ขึ้นไปนะครับ ภายใน เลขไมล์ไม่ต้องถามถึงนะครับ เพราะว่าเลขไมล์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ 300,000 นะครับ แต่เขาโอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่นะครับ ก็นับเท่ากับว่านับเลขนับไมล์หนึ่งใหม่เท่านั้นเองนะครับ นับไมล์หนึ่งเพราะว่าเขาฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ ยางโยงอะไร ที่มันสึกหรอเนี่ยเปลี่ยนทิ้งหมดแล้วนะครับ ใช้งานยาวๆเลยคันนี้ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ รถที่เราไม่มีกอไม้นะครับ หลังคาเพดานเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ น่าเก็บรักษานะครับ ขับไปไหนก็มีหน้ามีตาครับคันนี้ สีแดงสง่าเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปชม ห้องเครื่องกันนะฮะ คันนี้เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ทุกจุดทุกบานเลยนะครับ ดูสอนซ้ายขวายังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะฮะ เดิมๆเลยคันนี้ สีมีการเก็บมาแล้วนะครับ ใหม่ขนาดนี้ก็คงต้องได้เก็บนะฮะ แต่ได้ตัวถังเดิมบางนะครับ ทั้งสีด้านเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ผมเช็คกันหมดแล้วนะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบพร้อมส่งเลยนะครับ ในราคา 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมต้องย้ำอย่างนี้นะครับ ราคานี้ผมให้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินนี้ไปก็เป็นราคาเดิมแล้วนะครับ 239,000 บาทนะครับ อันนี้เบาะใหม่นะครับ เบาะเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นเบาะหนังของเบนซ์เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านใช้ได้ครบหมดนะครับ แอร์หลังเย็นนะครับ สวยงามสง่ามากๆคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังกันนะฮะ ห้องโดยสารด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยคันนี้ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ แก้มเดิมข้างเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ ด้านหน้าก็ดูภูมิฐานนะครับ ได้เลขทะเบียนสวยไปด้วยนะครับ เครื่องใสๆเลยนะครับ ขับทางไกลสบายเลยครับคันนี้ เครื่อง M ตองหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น รุ่นถึกทนที่สุดแล้วนะครับ ท้ายนี้ใครที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งาน ผมรับรีวิวนะครับ รับรีวิวฝากขายฝากจอดได้หมดนะครับ แล้วก็คันนี้รับตีเทิร์นได้ด้วยนะครับ ใครที่มีรถเบนซ์ที่บ้านไม่ได้ใช้งานก็ ส่งให้ผมตีราคาให้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ